ดงของน้องๆเยาวชนนะครับของตำบลลานบ่านะครับ มาแสดงให้เพื่อแสดงโชว์ให้ท่านนายอำเภอนะครับ กับท่านสจและก็ท่านผู้นำหมู่บ้านของตำบลลานบ่าได้รับชมนะครับ
อ่ามันต้องอะไรบ้างพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอะไรอะของ เดี๋ยวต้องทำของอะไรนะเดี๋ยวต้องราชประชาใช่ไหมฮะ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะสั่งเดี๋ยวผมจะสั่งพวกนี้ท่านผู้ว่า อ่าครับพวกนี้ อะไรอย่างเงี้ย ครับ ครับครับได้ครับไล่แล้วผม ได้ครับได้ ครับครับ
I don't wanna be another him. That shit is over. Finally, you found yourself a friend, and you run him over. Ever since the start, I saw the end. Around the corner, 'cause I know you so well. So predictable, you're an animal. I can't let you go. You're so good at being bad, you know. So predictable, you're an animal. I can't let you go. You're so good at being bad. Uh. I can see the way you look at me, waiting to attack. You are on your worst behavior. I want it just like that. I can see the way you look at me, waiting to attack. You are on your worst behavior. I want it just like that.
ต่อไปอบตหาเสียงแล้วไม่เป็น
Hey หรือว่าโลกเรามันยังคงร้อนไม่พอให้เธอพอใจ Hey ก็ที่เธอทำ ยิ่งดันให้องศามันยิ่งเพิ่มขึ้นไป ทุกท่าทีและสายตาที่มองมาทำฉันแทบจะคลั่งตาย พยายามเท่าไร ต้านทานเธอไม่ไหว อุณหภูมิหัวใจ ควบคุมไม่ได้แล้ว เธอทำฉันร้อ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 นข้างในหัวใจ เราเราเลยอยากจะละลาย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 เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนกันจนในหัวใจ รู้แล้วฉันได้ลุกเป็นไฟ ละลายละลายละลายร้อนตัวไหนไม่กลัวก็เพราะไม่ตัวและใจจะถูกจะแบบเผาละลาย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 เธอมาทำให้ละลาย ละลาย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 เธอมาทำให้ละลายละลาย
พิธีเปิดพิธีเปิดงานกีฬา
Girl, when you look so hot, damn hot on spot, not a bad boy, but I can't stop. ตัวไม่ได้มันจะเพื่ออุณหภูมิมันจะมาเดือดจนกลายเป็นไฟที่มันกลายเป็น Fashion everybody move up your cool I'm a player hot and dominated by your style มึงจะตาย and the time มันถึงอยู่หนักนะแม่คือ she's hot hot ไม่กี่องศาฉันก็พร้อมพร้อมละลายจนตายฉันไม่ยอมยอมจะเป็นหนึ่งเหตุผลในสิ่งที่อยู่จะวิ่งตามเธอและจะก็ไม่หยุดและลึกจากลึกแต่เธอไม่หยุดหยุด พยายามเท่าไร แต่เธอทำไม่ไหว อุณหภูมิหัวใจ ควบคุมไม่ได้แล้ว เธอทำฉันร้อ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 นข้างในหัวใจ ร้อนร้อนยังไงจะละลาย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 เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนกันที่ในหัวใจ รู้แล้วฉันได้ลุกเป็นไฟละลายละลายละลายร้อนเท่าไรไม่กลัวก็เพราะไม่ตัวและใจจะถูกจะแพ้เผา เขาละลายมาเผาได้ตามต้องการอยากจะเริ่มตรงไหนให้เธอเลือกเอาแต่จะไม่ใช่แค่ฉันที่โดนแพ้เผา เธอทำฉันร้อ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 นข้างในหัวใจ ร้อนร้อนยังไงจะละลาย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 เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนกันที่ในหัวใจ รู้ร้อนฉันได้ลุกเป็นไฟ ละลายละลายละลายเท่าไรไม่กลัวก็เพราะไม่ตัวและใจจะถูกจะไปเผาละลายละลายละลาย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆเยาวชนของเราค่ะนะคะ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านนายกดรพิรพัฒน์วัชรินทรากูลมอบรางวัลให้กับน้องๆเดี๋ยวจะเรียนเชิญท่านนายอำเภอไปถ่ายภาพเพื่อเป็นเกียรติอีกรอบนึงนะคะ ค่ะตอนนี้ให้ท่านนายกมอบก่อนนะคะ <laughs> นับนับนับทุกวันเลยค่ะ
ครับระหว่างนี้ขอเชิญคณะกรรมการนะครับที่กองอำนวยการด้วยนะครับขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับ ที่กองอำนวยการด้วยครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ
ให้ ให้ท่านนายกอยู่ตรงกลางก็ได้ค่ะน้องๆไปด้านนู้นอีกอ่าเนี่ยค่ะ ค่ะแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอหล่มสักนะคะท่านสจท่านกำนันนะคะถ่ายรูปกับน้องๆนะคะที่มีการแสดงค่ะ ค่ะท่านนายอำเภอขาขอกราบเรียนเชิญ
แล้วเขาคุยเรื่องอะไรอ่ะ
ค่ะเดี๋ยว ให้ท่าน อ่าถ่ายรูปร่วมกับท่านนายอำเภอนะคะท่าน กำนันท่านสจนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นะคะ กับ นักกีฬาโซนเหนือโซนใต้นะคะส่งตัวแทนมารับของนะคะมาสักสี่ท่านเนาะค่ะก็จะขอ อันไหนบ้าง นักกีฬานะคะโซนเหนือนะคะสี่ท่านโซนใต้สี่ท่านนะคะ
จบแล้วเว้ย ร้อนมาก
ส่งตัวแทนมารับ
ร้อนมากครับทุกคน
ของที่กองอำนวยการเลยค่ะนะคะ
โอ้ยเราดูคลิปนะครับ
ครับ